โยทุกคนมาเรามารีวิวอ่านหนังสือสอบกสพทหกหกกันนะครับ มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าปีนี้อ่านอะไรบ้าง ลืมอ่ะ โอ้ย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  ฮัลโหลสวัสดีครับ เราก็นะครับผมตอนนี้เราอ่าเป็นนักศึกษานะครับเรียนทันตแพทย์อยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะครับคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคือเราเป็นเด็กหกห้า อ่าแต่ว่าปีนี้กสพทหกหกเราก็ได้สอบด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็จะมีการอ่านหนังสือที่แบบเปลี่ยนแปลงไปจากตอนปีหกห้าบ้างอะไรเงี้ยก็เลยอยากแบบจะแบบอ่าเอามาแนะนำมาพูดคุยมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะครับก็คือการอ่านหนังสือของปีหกหกของเราในปีนี้นะครับก็จะจริงๆก็ค่อนข้างคล้ายกับปีหกห้าแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอ่านสรุปที่แบบสรุปไว้ตอนที่สอบปีหกห้าใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีบางวิชาที่แบบเปลี่ยนไปเลยอย่างเช่นวิชาแรกที่จะพูดถึงก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะครับก็คือปีหกห้าเนี่ยก็คือเราอ่านหนังสือไม่ทันนะคือสามารถไปย้อนดูคลิปดูได้ว่าแบบเหตุผลนั่นนู่นนี่จากปีที่แล้วนะครับผมว่าทำไมถึงไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษนะครับก็คือปีหกห้าเนี่ยไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษเลยเนาะปีนี้เราหกหกเราก็เลยตัดสินใจสอบอีกถูกไหมเราก็เลยอ่ะต้องอ่านแล้วล่ะนะก็อ่านหน่อยนะครับก็เลยจะมารีวิวการอ่านภาษาอังกฤษในปีหกหกนี้นะครับวิชาแรกนะครับภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเราเริ่มต้นจากการแบบคือเราไม่ชอบเรียนพิเศษเนาะเราก็เลยแบบเราก็เลยไปหาแบบคลิปเรียนฟรีใน YouTube อะไรเงี้ยเราก็ search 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 ว่าแบบมีที่ไหนอ่ะพอจะมีคลิปแบบแนะแนวหรือว่าแบบ ติวฟรีไหมอะไรเงี้ยใน YouTube ครับเราก็ไปเจอแบบช่องนึงก็คือช่อง Engbird Channel อืมเขาแบบจะสอนแบบชื่อชื่อคลิปว่าสังคายนา grammar มันจะแบบซีรีส์แบบหลายๆ อี พี เลยครับก็คือแบบสอน grammar ฟรีอะไรเงี้ย Engbird Channel นะทุกคนสังคายนา grammar พี่เขาสอนดีมากพี่เขาตั้งใจมากอะไรเงี้ยเนี่ยครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นแรกในการสอบกสพทหกเขามีชีทแจกด้วยนะเออแล้วเราก็เรียนจนจบพอทบทวนพื้นฐาน grammar ได้แล้วใช่ไหมรอบหนึ่งทีเนี้ยเราก็จะเริ่มทำโจทย์ที่เป็นพื้นฐาน grammar ของหนังสือของอาจารย์สุภวัฒน์นะครับที่แบบก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักเพราะมันเป็นหนังสือที่โด่งดังถูกไหมเออเราก็ไปซื้อมาทำมันจะมีแบบ basic grammar ก่อนแล้วก็ grammar ปกติใช่ไหมครับเราก็ซื้อมาทำจนหมดเลยนะแล้วจากนั้นเราก็เริ่มแบบ up skill ขึ้นเรื่อยๆโดย
การไปสั่งหนังสือแบบเขาเรียกว่าอะไรหนังสือเรียนพิเศษอะของคนที่เขาแบบ คนที่เขาลงไปคงโรงเรียนแล้วแบบไม่ได้ไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วเขาเหลือหนังสือเปล่าๆทิ้งไว้อะไรเงี้ยเออมันก็น่าเสียดายใช่ไหมเราก็ไปสั่งมาทำ
grammar บวก error มปลายของแบบ N Concept มาทำเงี้ยแล้วเราก็นั่งทำแบบ รัวๆๆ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 ๆอะไรเงี้ยนั่งทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆหลักๆก็คือทำโจทย์เยอะมากทำโจทย์แบบโคตรเยอะก็คือแบบหนังสือเรียนพิเศษที่ไปส่งที่ไปสั่งมาทำเนี่ยก็สามเล่มก็ทำไปจนหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วก็แล้วเราก็ไปเริ่ม อ่าเนี่ยแล้วก็ grammar อีกคือคือตอนแรกเรามองว่าแบบคือถ้าจับ grammar ได้มันก็จะแบบ มันก็น่าจะพอรู้เรื่องหมดอันนี้คือความคิดของเรานะเราก็เลยแบบไปเน้น grammar ก่อนตอนแรกนะครับแล้วทีนี้เราก็ไปได้หนังสือสรุปเข้มไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะครับของอาจารย์เอมอุษาภูมิสวัสดิ์ นะครับไปได้เล่มนี้มาแล้วก็ทำโจทย์ทำโจทย์ไปเรื่อยๆอีก นะครับซึ่งก็ถือว่าดีเล่มนี้มันจะเป็นแบบเหมือนแบบทวน grammar ให้เราอีกรอบนึง แล้วเราก็ ทำเล่มนี้ ของครูเอมอุษาอีกแล้ว นะครับก็เป็น cloze test เนาะ cloze test ก็คือ grammar แหละนะครับก็ทำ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 ไปเรื่อยสำหรับเราเราว่าเราได้อะไรจากเล่มนี้เยอะมากเพราะว่าคือมันจะมีจุดหลอกที่เราแบบ ที่เราคาดไม่ถึงอะเยอะมากนะครับทีนี้พอเราเจอจุดหลอกใช่ไหมเราก็จะผิดเออแล้วเราก็จะจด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 ไว้อะไรประมาณนี้ครับเล่มนี้ก็ทำไปเยอะมากชอบเล่มนี้เล่มเนี้ย เล่มนี้หลอกเยอะเล่มนี้แบบ ทำให้เราสะดุดแล้วเราก็จะแบบ รู้ว่าเราควรทำอะไรนะครับ แล้วเราก็อันนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยของอาจารย์สุภวัฒน์นะครับ ของอาจารย์สุภวัฒน์นี่รู้สึกว่าจะทำแทบทุกเล่มเลยที่เป็นพวก grammar พวก error อะไรพวกนี้อ๋อลืมพูดไปเนี่ย error ทำ error แบบไปเยอะมาก นะครับมันก็จะเช็ค grammar เราว่าเราแบบควรจะไปเติมตรงไหนเรายังพลาดตรงไหนอยู่ นะครับพอทำพื้นฐานของพวกแบบม.ปลายจบแล้วใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะยังไม่พอเงี้ย เราก็เลยไปฝึกพื้นฐานเพิ่มเติมในระดับที่มันแบบ up ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกแบบ ซี ยู Tech พวกเนี้ยก็ฝึกเพิ่มซึ่งถามว่ายากไหมสำหรับเราเรายากนะแต่ว่าคือ เราเราก็พยายามไงเราสู้ไงเออผิดผิดแล้วก็ทำใหม่ผิดแล้วก็แบบจดไว้อะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามแบบ practice ไปเรื่อยๆครับเราทำ ซี ยู Tech แบบเนี้ยของของสถาบันภาษาจุฬาไปสองเล่ม คือมันมีสองเล่มอย่างน้อยได้สักครึ่งนึงก็ดีแล้วอะครับ แล้วก็เนี่ย ที ยู เก็ต ของสถาบันภาษามทนะครับ ได้ครึ่งนึงก็พอใจแล้วเพราะว่าคือข้อสอบ A-Level หรือว่าวิชาสามัญของแบบที่เราจะเอาไปสอบมันก็ไม่ได้ยากขนาดนี้นะครับก็ถ้าทำอีพวกนี้ได้สักครึ่งนึงเราก็ว่าโอเคนะ ภาษาอังกฤษ อังกฤษแค่นี้แหละคิดคิดว่าทำแค่นี้แหละแต่ว่ามันก็จะมีเล่มจิปาถะนั่นนู่นนี่อื่นๆใดๆอีกที่แบบที่เป็นแบบเล่มจงเล่มโจทย์อะไรพวกนี้ครับเออทุกคนก็ไปหามาทำตามใจชอบ keyword ของการเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษรอบนี้คือแบบทำโจทย์อะทำโจทย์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 ผิดก็จดผิดแล้วจดผิดแล้วจดผิดแล้วจดอะไรอย่างเงี้ยแบบ อย่างนี้เลยครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับของเราหรือเปล่าว่าเรียกเคล็ดลับมานะฮะทีเนี้ยอีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เรามีเวลาอ่านเราตั้งใจอ่านภาษาอังกฤษอยู่ประมาณ ประมาณห้าเดือนหกเดือนได้ละมั้ง อืมก็คืออ่านคือหลักๆก็คือเน้นอ่านแล้วก็ทำโจทย์ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะครับทีนี้เวลาเราอ่านเนาะความรู้ภาษาอังกฤษมันก็จะกระจัดกระจายใช่ปะ เราก็จะทำสรุปไว้ แบบนี้
อันนี้คือเล่มแรกวะ
เนี่ยเนี่ยเราชอบทำสรุปมากเลยอันเนี้ย คือถ้าสี่เล่มนี้หายเนี่ยเราร้องไห้เลยนะ สี่ห้าเล่มนี้หายเราร้องไห้เลยเพราะว่าแบบสำหรับเราอีสี่เล่มนี้มีค่ามากเพราะว่าแบบ น้ำพักน้ำแรงล้วนๆนะฮะนะฮะเนี่ยเราก็จะจดสรุปภาษาอังกฤษไว้เนี่ยมันก็จะเริ่มจาก
อะไรวะ เนี่ยเนี่ยพวก noun คืออะไรนั่นนู่นนี่คือเริ่มตั้งแต่เห็นไหมเนี่ยเราเริ่มนับหนึ่งนับศูนย์ใหม่จริงๆนะเนี่ยทุกคนคือเริ่มแบบภาษาอังกฤษมปลายใหม่หมดเลยแล้วเราก็จดจดไว้จดไว้อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย สรุปไปเยอะมากอะไรเงี้ย อือฮึ เนี่ยพวกเนี้ย อือฮึ แล้วก็ทำไว้ประมาณสี่เล่มห้าเล่มได้อะไรเงี้ยครับอือฮึ
แล้วก็มันจะละทีนี้หลังๆมาสรุปภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเริ่มจดจุดที่เราทำผิดละ เนี่ยเราเคยพลาดตรงไหนแบบเราก็จดจดไว้จดไว้จด
อะไรอะไรเงี้ย
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเริ่มจดจุดผิดจุดที่ควรระวังจุดที่มันที่มันถือว่าแบบยากๆอะครับ จุดที่มันยากๆแล้วเราพลาดอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มจดไว้จดไว้แล้วเราก็อ่าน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 ทีนี้พอทำโจทย์เยอะๆถึงจุดหนึ่งอะคือข้อสอบภาษาอังกฤษมันจะซ้ำนะทุกคนก็คือแบบคือจุดที่มันผิดอะจุดที่เขาออกยากๆมันก็จะเป็นจุดเดิมๆแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ inversion อะไรพวกเนี้ยครับอืมพวก นั่นแหละพวก inversion พวกอะไรนั่นแหละที่มันจะ ต้องจำโครงสร้างแบบ ลึกๆหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็จะออกเขาก็จะเล่นตรงนี้แหละที่มันแบบคนเด็กผิดบ่อยๆซึ่งมันก็จะซ้ำๆทีนี้เราทำโจทย์เยอะๆเราจดสรุปไว้ใช่ไหมเราก็จะจำได้ นะ เนี่ย แนะนำให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นเล่มเล่มจดศัพท์อันนี้จะเป็น word formation อันนี้ก็เอามาจากแบบ จดศัพท์จากเล่มของอาจารย์สุภวัฒน์เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อืม
เนี่ย ประมาณนี้เราก็จะทำเราทำสรุปเยอะมากเราชอบทำสรุปเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราทำสรุปเราก็จะเป็นการเอาแบบความรู้ที่มันกระจัดกระจายมาแบบเรียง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 อะไรเงี้ยนะครับก็จบไปสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะทุกคน
ถัดไปก็เป็นวิชาเลขกับวิชาฟิสิกส์นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปนะคือปี หกห้า เราก็สอบด้วย เพราะฉะนั้นแบบคือความรู้พื้นฐานมันก็เลยยังพอมีแบบจำได้บ้างก็เลยไม่ได้แบบ ลงลึก นั่นนู่นนี่มากนะครับหนังสือเล่มเนี้ยเนี่ย A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์ของแบบพี่นัทซินแท็กอะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นเล่มที่ออกใหม่ของปีนี้เนาะก็คือเขาใช้คำว่าแบบ A-Level เลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะเออถือว่าดี เราเราชอบหนังสือคือเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะชอบหนังสือพี่นัทอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็สั่งเล่มนี้มาทำนะก็ผิดบรรลัยเลยนะทุกคน <laughs> ก็ถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็จดไว้แบบโน้ตไว้อะไรอย่างงี้
นะครับแล้วก็
ก็ฟิสิกส์เราหลักๆปีนี้เราทำเล่มนี้ โอ้โหคือคือหนึ่งคือเราต้องบอกก่อนว่าเราเราเราไม่เราไม่ถนัดเลขแล้วก็ไม่ถนัดฟิสิกส์นะครับเห็นป่าวว่ามันก็ก็จะมีมันก็จะมีโน้ตแบบเยอะมากเลยเพราะว่าก็แบบ ผิดไม่บรรยายอย่างเลยเนี่ยเราชอบส่วนตัวเราชอบเล่มนี้เราชอบเล่มนี้มากเพราะว่าแบบ ค่อนข้างคล้ายคลึงเผลอๆบางบางบางข้อยากกว่าข้อสอบจริงด้วยซ้ำนะครับ ฟิสิกส์กับเลขก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ถัดไปเป็นชีวะละกัน ชีวะ ชีวะเนี่ยเราทำสรุปไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็อ่านสรุปของตัวเองนั่นแหละนะครับ แต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่ว่าชีวะแบบเนื้อหามันเยอะเนาะเราก็ต้องทำโจทย์แบบ ก็ถือว่าทำโจทย์ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันชีวะปีนี้ คือเราก็ซื้อหนังสือสองเล่มนี้ คือปีที่แล้วเราก็ซื้อสองเล่มนี้มาทำนั่นแหละนะครับ นอกจากปริ้นข้อสอบมาทำแล้วเราก็ซื้อสองเล่มนี้มาทำปีนี้ก็ซื้ออีกเล่มเดิมเลย <laughs> ซื้อเหมือนเดิมเล่มเดิมแบบเดิมเลย
นะครับแล้วก็มาทำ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 เช็ค concept แบบให้มันให้มันจำให้มันจำ concept ชีวะได้สองเล่มนี้ของเอ่ออาจารย์สุพนัทนะครับ
แต่ทีนี้ปีนี้เขาก็จะมีออกใหม่สองเล่มนะอาจารย์สุพนัทเนี่ยก็จะเป็น A-Level Biology เล่มนี้เล่มดอกไม้สีม่วงๆน้ำเงินนี้นะครับ ฮะก็จะเป็นคล้ายๆแบบข้อสอบ A-Level ที่เรากำลังจะเจอ นะครับแต่โจทย์จะสั้นกว่านิดนึงเพราะว่าข้อสอบ A-Level ที่จะเจอที่โจทย์ก็จะค่อนข้างยาวอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ถือถือว่าโอเคเล่มเล่มเนี้ยของอาจารย์ สุพนัทค่อนข้างโอเคนะครับเล่มนี้ถัดไปเป็นสังคมสังคมก็เหมือนเดิมเลยเราเราอ่านเราอ่านที่เราสรุปไว้ปีที่แล้วอะคือสังคมมันเยอะมากนะอันเนี้ยสังคมนี้ต้องอ่านเก็บอ่านเก็บแล้วก็สรุปไว้สรุปไว้สรุปไว้อย่ามาอ่านตอนท้ายเพราะมันเยอะมาก แล้วก็ไปซื้อ mock up แมวส้มมาทำปีที่แล้วก็ทำเล่มนี้ปีนี้ก็ซื้อเล่มนี้มาทำอีกรอบหนึ่งนะครับก็ยังโอเคเหมือนเดิมนะมันก็จะช่วยเช็ค concept ของเราว่า มีตรงไหนเรายังจำไม่ได้บ้างนู่นนี่นั่นนะครับแต่สังคมเดี๋ยวนี้ออกยากเนาะก็ต้อง ต้องต้องขยันหน่อยต้องทำแบบฝึกหัดเยอะๆแล้วก็พยายามแบบจำ concept ให้ได้แล้วก็มาทำโจทย์เพื่อเชื่อมโยงคือมันจะออกลิงก์กันระหว่างเนี่ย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 อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกทีหนึ่งตอนแบบข้อสอบอะไรเงี้ย ทีนี้เหลืออีกหนึ่งวิชาที่ไม่ได้พูดถึงถูกปะก็คือวิชาภาษาไทยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งวิชาดิเหลืออีกสองวิชาที่ไม่ได้พูดถึงก็คือภาษาไทยกับเคมีใช่ไหมคือเคมีอ่ะเราพอมีพื้นฐานเราก็เลยไม่ค่อยอ่านนะครับ <laughs> เราก็เลยแบบเราก็เลยก็เลยแบบทำโจทย์อย่างเดียวก็ทำโจทย์ทำโจทย์ปริ้นข้อสอบเก่ามาทำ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 แล้วก็แบบเฉลยเฉลยเฉลยผิดก็โน้ตผิดก็โน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ภาษาไทยภาษาไทยก็ภาษาไทยนี่ไม่ได้อ่านเลยครับภาษาไทยก็คือทำโจทย์ตะลุยโจทย์แบบอย่างเดียวเลยปริ้นข้อสอบเก่าเราก็ทำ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 อย่างเดียวเลยนะเห็นว่า keyword ของการสอบในแต่ละครั้งคือทำโจทย์เยอะมากนะครับทำโจทย์เยอะมากนะก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะอยากให้ทุกคนแบบพยายามแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ทำโจทย์เยอะๆนะครับแล้วก็ พยายามจดโน้ตไว้เยอะๆตรงไหนผิดพลาดก็แบบจดโน้ตไว้ก็คิดว่าจบแล้วล่ะเร็วป่ะจบจบจบโคตรเร็วเลยเพราะว่า <laughs> ปีนี้จบโคตรเร็วเพราะว่าก็อ่านของเหมือนคล้ายๆเดิมอะครับทำทำคล้ายๆเดิมของปี หกห้าเลยนะครับก็ใครอยากดูว่าปีหกห้าไป เราอ่านอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะทุกคนนะครับ หลักๆที่เปลี่ยนไปในปีนี้ก็คือภาษาอังกฤษแหละก็เน้นภาษาอังกฤษปีที่แล้วเราไม่อ่านใช่ปะล่ะ ปีนี้ก็เลยอ่านหน่อยก็เลยจริงจังกับภาษาอังกฤษมาก อ่ะเดี๋ยวแบบ รีรันตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันจริงๆไปดูในคลิปที่แล้วก็ได้นะคลิปคลิปของปีที่แล้วอะ หลักๆเนาะที่เราทำอะ อืม ส่วนใหญ่คือเราชอบสรุปนะเราเราอยากแนะนำให้ทุกคนจดสรุป เพราะว่ามันจะเป็นการเอาความรู้ที่กระจัดกระจายมาแบบมาเรียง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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม จะได้แบบไม่ต้องไปเปิดหนังสือเล่มใหญ่ๆหนาๆอ่านเวลาเรากำลังจะสอบอย่างเงี้ยเราก็เอาไอ้ที่สรุปแล้วมาอ่านดูอะไรเงี้ยครับอืมทำสรุปซึ่งเราก็จะทำสรุปไว้หลายเล่มมากเลยปีที่แล้วเนี่ยซึ่งปีนี้เราก็อ่านไอ้นี่แหละที่เราสรุปไว้นะครับ ประมาณนี้หลักๆแล้ว เราก็จะอ่านเองซะส่วนใหญ่ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่านเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียนพิเศษเล็กน้อยก็คือเราเรียนอะไรวะเราลงเรียนตะลุยโจทย์เลขของพี่นัทไปเท่าไหร่วะประมาณ สองพัน บาทนะครับ
เป็นคอร์สแบบเอ่อตัวรีโจทย์ A-Level อะไรพวกนี้นี่แหละนะคะก็ลงไปคอร์สหนึ่งนะก็จะได้แบบ
เก็บโจทย์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักๆคือสำหรับการถ้าจะให้สรุปก็คือการเตรียมตัวสอบในปีนี้ก็คือก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือทำโจทย์เยอะนะครับทำโจทย์เยอะๆทำโจทย์มากๆนะก็ขยันอืมจบแค่นี้แหละก็คือขยันแค่นั้นเองพยายามมุ่งมั่นนะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะออกมาโอเคนะสำหรับคนที่อยากรู้คะแนนใช่ปะเออค่อยบอก <laughs> ค่อยบอกเลยว่านะครับ
ครับผมและสำหรับ Key Message นะครับที่ผมอยากจะส่งต่อให้ทุกคนนะครับจากการทำคลิปการเตรียมตัวสอบนะครับกสพททั้งปี หกห้า และก็ปี หกหก เนี่ยก็คืออยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับเชื่อว่าการอ่านหนังสือด้วยตัวเองเนี่ยหรือว่าการที่เราลุกขึ้นมาเรียนรู้ด้วยเองเนี่ยทำให้เราประสบความสำเร็จในด้านการเรียนการศึกษาได้เหมือนกันนะซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วเนาะการที่เราซื้อหนังสือมาอ่านเองหรือการซื้ออ่าหนังสือที่เป็นแบบฝึกหัดมาทำเองเนี่ยมันก็น่าจะเหนื่อยกว่าการนั่งเรียนแต่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนลองมองกลับกันนะครับก็คือก้าวแรกครับมันมักจะยากเสมอที่เราซื้อหนังสือมาอ่านเองครั้งแรกตอนแรกมันก็ตะกุกตะกักเหมือนกันก็คือมันเหนื่อยเนาะแต่ว่าเราไม่อ่านแบบไปเรื่อยไปเปื่อยอะครับมันก็จะสามารถจับ concept ได้ว่าเฮ้ยเราควรจะอ่านแบบไหนนะครับก็คือวิธีอ่านง่ายๆก็คือซื้อหนังสือมาอ่านแล้วก็อ่านแบบจับ concept ว่าเฮ้ยในเรื่องนี้ที่เราอ่านไปเนี่ยเขาต้องการที่จะบอกอะไรเราขั้นต่อไปก็คือเราก็จะซื้อสมุดโน้ตเล็กๆนะครับหรืออาจจะสรุปใน iPad ก็ได้คือเอาความรู้ที่เราได้จากการอ่านหนังสือเองครับมาสรุปนะครับเป็นคำพูดของตัวเองเนาะมันก็จะทำให้เราจำ concept ได้มากขึ้นนะครับทีนี้พอเราสรุปเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อเราก็ทำโจทย์ครับทำโจทย์เยอะมากๆทำโจทย์ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำไปอยู่นั่นแหละครับก็ทำจนเราสามารถรื้อความรู้ที่มันอยู่ในสมองเนี่ยมาใช้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เนาะเพราะว่าเวลาเราไปทำข้อสอบมันเป็น speed test ใช่ไหมครับเราต้องทำเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบฝึกหัดบ่อยๆทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองใช่ไหมครับถ้าเราทำผิดเราก็จะทิ้งไว้หรือเปล่าอ่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับถ้าเราทำผิดเราก็จะต้องโน้ตไว้ว่าเราผิดตรงไหนเพื่อครั้งต่อๆไปเนี่ยเราจะไม่ได้กลับมาทำผิดอีกเนาะเนี่ยครับเป็นแบบเทคนิคง่ายๆก็คืออ่านเองอ่านแบบจับ concept อ่านเสร็จแล้วสรุปสรุปเสร็จแล้วทำแบบฝึกหัดพอทำแบบฝึกหัดแล้วมีตรงไหนน่าสนใจเราก็โน้ตไว้ตรงไหนที่เราเคยผิดเราก็โน้ตไว้แค่นี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอ่านหนังสือด้วยตัวเองหรือการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยทุกคนสามารถทำได้นะเราอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาอ่านหนังสือด้วยตัวเองเพราะว่าการที่เราอ่านหนังสือด้วยตัวเองได้เนี่ยหนึ่งคือหนึ่งคือเราประหยัดค่าเรียนพิเศษบางคนอาจจะประหยัดค่าเรียนพิเศษไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือบางคนอาจจะสักสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แต่ละคน ก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคนขอแค่ทุกคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็ขยันนะครับเราเชื่อว่าทุกคนทำได้สู้ๆนะนะสู้ๆจริงๆคือมันต้องสู้จริงๆมันต้องมันต้องมุ่งมั่นนะมันต้องขยันนะครับทุกคนทำได้เชื่อเราว่าทุกคนทำได้นะ ฮัลโหลดีครับ ก็ขอตั้งชื่อคลิปนี้นะครับว่า Who am I ก็แล้วกันนะครับจากประมาณหนึ่งปีกว่าๆเนาะที่ว่าทุกคนก็ได้รู้จักผมมาใช่ไหมครับว่าจากการเตรียมตัวในการสอบกสพททั้งปีหกห้าและก็ปีหกหกวันนี้ก็ ผมก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับก็ได้มาแนะนำตัวดีกว่าว่าจริงๆแล้วผมเป็นใครนะครับก็คือในการสอบกสพททั้งหกห้าแล้วก็หกหกเนี่ยผมคือ